สวัสดีครับ นี่ให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ในครัวนะครับของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำหอยผัดขี้เมานะครับ ทอดเลยพี่ยาวทอดเลย ได้แล้วนะครับ หอยผัดขี้เมาครับ นี่นะทุกคนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อด้วยปลาหมึกผัดพริกเกลือครับ โทษทีครับปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ นี่นะครับทุกคน ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ ขอบคุณครับ